ทุกคนไม่ใช่กระโปรงขาว ไม่ใช่กระโปรงขาว ใครไม่รู้ทุกคน แบงค์ส่องไฟไป เขาลงมาจากกุฏิ
นะครับลุง
ลงมาจากกุฏิ ไม่ใช่กระโปรงขาว คน คนแบงค์
มาแล้วครับมาแล้วครับลุง
แบงค์ดูดีๆ แบงค์กล้าบวกเขาวะ
ไม่กล้าลุง
อย่าไปยุ่งกับเขาเลยเราไม่รู้ดิทุกคนมาแล้ว ทุกคนเขามาแล้ว จริงๆออกพี่เขามาแล้วพี่ทุกคน ลุงครับเอาอะไรไหมครับเอาข้าวไหมครับ
ลุงครับ
แบงค์ส่องไฟไปเลย ส่องไฟไปเอาข้าวไหมครับหรือจะเอาขวดเอาน้ำครับ ทุกคน เตรียมตัวนะแบงค์นับหนึ่งถึงสามวิ่งไงนะ
ครับลุง
หนึ่ง สองสามไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์อุ้ย อุ้ยไอ้แบงค์มาแล้วแบงค์ออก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 ไอ้แบงค์สตาร์ทรถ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  สตาร์ทรถสตาร์ทรถ สตาร์ทรถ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  ไปสตาร์ทรถออกออกออก ไปสตาร์ทสตาร์ทรถ แบงค์รอด้วยรอกูด้วยรอด้วยไปดิไปดิสตาร์ทรถสตาร์ทรถไปดิ